ครับเราก็จะมาดูดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็ วันที่1ของเดือนพฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันพุธแรม8ค่ำเดือน5ปีมะโรง สำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์การงานก็จัดว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าท่านจะเปิดกิจการค้าขายก็จะขายดิบขายดี จะมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาอุดหนุนท่าน อย่างมากมาย เรามาดูในเรื่องของการเงินคุณจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านตลอดทั้งวัน คุณจะมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายทั้งวัน สำหรับในด้านความรักและครอบครัวของท่านนั้นถ้าหากว่าท่าน ยังเป็นโสดอยู่ก็จะมีคนแอบมองคุณอยู่แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัว ถ้า คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ก็จะมีความอบอุ่นที่ดีจะมีการเอาอกเอาใจกันดี จะทำให้ความรักของคุณนั้นราบรื่นต่อไป สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ส่วนทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่ดีมากสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้การงานของท่านนั้นก็ จะได้ทำงานใหม่ๆจะเป็นงานที่ดี ท่านทำแล้วก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย งานที่ คนอื่นเขาว่ายากแต่คุณก็ทำได้ไม่ติดไม่ขัดอะไรเลย ในเรื่องของการเงินเรามาดูในด้านของการเงินช่วงนี้ จะติดติดขัดขัดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรคุณก็อาจจะมีคนคอยช่วยเหลือ คุณอยู่ไม่ว่าคุณจะเอ่ยปากอะไร ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึก เรามาดูในด้านของความรักกันบ้างในช่วงนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะมีความสุขมากขึ้น สำหรับท่านที่ เป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็จะมีคนมาพูดคุยตีสนิทกับคุณ บางครั้งก็อาจจะมาชวนให้ท่านไป ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันก็เป็นไปได้ในวันนี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลและก็สีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ส่วนทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ในด้านของการงานคุณอาจจะโดดเด่นกว่าใครไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือว่างานใหญ่คุณจะทำได้ จะเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป ใครเห็นผลงานก็ชื่นก็ชม เรียกว่าผลงานของท่านออกมาก็รู้สึกว่าดีมีคนนิยมยกย่อง ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ ในด้านของการเงิน การเงินนั้นก็ถือว่าไม่ติดไม่ขัดอะไรในช่วงนี้ จะมีเงินเข้ามาหาท่านทุกช่องทาง คุณจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย แต่คุณก็จะต้องระวังในด้านของคำพูดคำจา อาจจะมีการ พูดไปแล้วมีการเข้าใจผิดกันได้ก็ขอให้ท่านระวังไว้ ในด้านของคำพูดในวันนี้สำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้อาจจะเจอเนื้อคู่ คนที่ เจอจะเป็นคนที่มีฐานะที่เรียกว่าดีมีเสน่ห์ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีปรอนหรือว่าสีฟันบุรี จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ส่วนทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางวันกันบ้าง ในด้านของการงานนั้นวันนี้ท่านอาจจะต้องทำงานหนักสักหน่อย เพราะจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเรียกว่าจะเป็นงานที่เรียกว่างานเล็กบ้างงานใหญ่บ้าง แต่คุณก็ทำมันผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าคุณมีความสามารถอยู่แล้วในด้านของการงาน ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีจ่ายบ่อยๆเรียกว่าบ่อยครั้งมากบางครั้งก็อยากได้สิ่งโน้นบางครั้งก็อยากได้สิ่งนี้ บางครั้งก็หมดไปโดยใช่เหตุ เรามาดูในด้านของความรักกันบ้าง คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ ต้องคอยเอาอกเอาใจกันบ้าง อย่าทำตัวเหินห่าง ต้องคอยเอาอกเอาใจกันไว้ สำหรับคนที่ ยังเป็นโสดอยู่นั้นคุณจะ ได้สละโสดในไม่ช้านี้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ส่วนทิศที่เป็นมงคลนั้น ก็คือทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ในเรื่องของการงานในช่วงนี้เจ้าที่เจ้าทางกำลังเกื้อหนุน ให้งานของท่านนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ ในด้านของการเงิน ถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายก็จะขายดิบขายดีจะมีกำไรมากกว่าที่คุณคิด ในด้านของความรักนั้นถ้าหากว่าท่านมีคู่ให้ท่านระวัง ในการที่เรียกว่าจะมีการจับผิดกันจะพูดจาอะไรต้องคอยระวังกันให้ดีมิฉะนั้นจะมีการทะเลาะกันได้ สำหรับคนที่ยังเป็นโสดก็ยังดูเงียบๆอยู่ยังไม่มีอะไรยังไม่เจอเนื้อคู่ ก็ต้องอยู่คนเดียวไปก่อนสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีขาวกับสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้สำหรับทิศที่เป็นมงคลนั้น ก็คือทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ในด้านของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ ท่านทำอะไรก็จะมีเรียกว่าโดดเด่นจะทำงาน ใหม่ๆที่เข้ามาในวันนี้ งานที่ทำนั้นท่านก็ทำไปแล้วก็มีชื่อเสียงใครเห็นใครนิยมใครเห็นใครก็ชมยกย่องผลงานของท่านอยู่ในช่วงนี้สำหรับในด้านการเงินในวันนี้จะดี จะมีคนเอาเงินมาให้คุณ เงินที่คุณเคยติดเขาอยู่เขาก็จะเอามาให้คุณในวันนี้ สำหรับในด้านความรักนั้นถ้าหากว่าคนที่มีครอบครัว ก็จะมีความสุขเหมือนเดิม คนที่ยังเป็นโสดนั้นอาจจะมีคนที่ไม่รู้จักจะเข้ามาตีสนิทกับท่านในวันนี้ ก็ขอให้ท่านระวังไว้ด้วยเขาอาจจะเป็นคนที่เรียกว่าเรา รู้แต่หน้าไม่รู้ใจเขาก็ให้ท่านระวังเขาไว้ สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดงกับสีทองจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ส่วนทิศที่เป็นมงคลนั้นก็คือทิศเหนือ จะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภในวันนี้ ก็เพราะว่าทิศที่ดีก็คือทิศเหนือถ้าหากว่าท่านจะซื้อลอตเตอรี่หรือ จะเสี่ยงโชค ก็ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือท่านจะได้โชคได้ลาภอย่างดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ในด้านของการงานนั้น จะทำงานที่เรียกว่า งานที่ท่านทำนั้นถือว่าดีและมั่นคง จะมีความ สำเร็จ ด้วยดีคุณอาจจะมีโชคมีลาภในด้านการงาน ในช่วงนี้ถ้าหากว่าคุณตั้งใจทำงาน งานก็จะดีมี ผลประโยชน์ตอบสนองท่าน ในด้านของการเงินนั้นในช่วงนี้ก็เรียกว่าเงินนั้นหายากจะต้องมีการแข่งขันกันบ้าง ถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายก็ต้องอดทนเพราะอาจจะมี การเงียบๆไปหน่อยในช่วงนี้ สำหรับในด้านความรักนั้นคนในครอบครัวนี้ ก็จะดูห่างเหินกันไปบ้าง ก็เพราะว่าหน้าที่การงานที่จะต้องทำก็จะต้องไปทำงานกันเป็นระยะระยะ ในด้านความรักนั้นก็จะห่างเหินกันไปบ้างในช่วงนี้ สำหรับท่านที่ยังเป็นโสดความสุขนั้นก็ยัง จะมีอยู่แต่ท่านยังชอบติดเพื่อนฝูงชอบเที่ยว ยังไม่อยากจะมีครอบครัวในช่วงนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างการงานของท่าน ในช่วงนี้ท่านเป็นคนขยัน จะมีคนยอมรับในความขยันของท่าน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่คุณก็ทำได้หมด ไม่ว่าจะเป็นงานละเอียดหรือว่าเป็นงานที่เรียกว่าเร่งรีบท่านทำได้ มีความสำเร็จอย่างสูงในด้านของความรักคนที่มีคู่ต้องคอยระมัดระวัง อาจจะ มีมือที่สามเข้ามาพูดคุยยุยงให้เราเข้าใจผิดกันได้ ต้องคอยระวังเอาไว้ส่วนสำหรับคนที่ ยังเป็นโสดนั้นก็จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาพูดคุย ในทำนองที่เรียกว่าจะจีบคุณก็ขอให้คุณสังเกตให้ดี สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีขาวจะเป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับท่านในช่วงนี้และทิศที่เป็นมงคลนั้น ก็คือทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกัน สำหรับการดูดวงนั้นเราก็เก็บรวบรวมมาให้ท่านได้รับฟังกัน แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เราลงคลิปใหม่อีกก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคย ครับ สวัสดีครับ